จังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นหนึ่งในหลายจังหวัดชายแดนของไทยที่มีความหลากหลายด้านวัฒนธรรม และความหลากหลายของประชากรจากหลายกลุ่มชาติพันธุ์ ศูนย์ศิลปาชีพจังหวัดแม่ฮ่องสอน จัดตั้งขึ้นตามพระราชสาวนีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเพื่อพัฒนาอาชีพของราษฎรให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เพื่อพัฒนาคน พัฒนาอาชีพ อนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ ส่งเสริมให้มีอาชีพเสริม การทอผ้า การปลูกหม่อนไหม ดำริให้ทุกภาคส่วนได้ร่วมกันส่งเสริมสนับสนุนในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของชาวแม่ฮ่องสอนให้มีคุณภาพ แม่ฮ่องสอน ขอบเขตแดนประเทศไทย เมืองที่หลากหลายไปด้วยวัฒนธรรม เพราะมีชาวเผ่าหลายเผ่าอาศัยอยู่ร่วมกัน ทำให้กลายเป็นอัตลักษณ์ของแต่ละชนเผ่าที่ไม่ซ้ำใคร บ้านยาป่าแหน ตั้งอยู่ตำบลปางมะผ้า อำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นชุมชนวิถีชีวิตชาวลาหู เอกลักษณ์การแต่งกายที่น่าสนใจ มีการสร้างสรรค์ลวดลายที่มาจากธรรมชาติ เช่น ต้นไม้ พืชพันธุ์ ดอกไม้ สัตว์ คืออัตลักษณ์ที่สะท้อนความเป็นชนเผ่าที่ยังคงยึดถือวิถีชีวิตดั้งเดิม
สมัยก่อนป้าเพก็ไม่รู้เนาะป้าเพ พ่อป้าเพก็เป็นผู้ใหญ่บ้านเลยเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนแล้วก็เป็นทหารของในหลวงเขาขึ้นมาเยี่ยมหมู่บ้าน เขาเยี่ยมขึ้นมาหมู่บ้านแล้วก็เขาก็ แนะนำให้ อยากทำอะไรอยากต้ากลุ่มแบบไหนอยากอยากทำจัดสารหรือจัดทาเย็บผ้าแบบนี้ค่ะเพตั้งแต่ปีสี่แปดนี่มีสมาชิกสี่สิบกว่าคนค่ะมีสมาชิกสิบกว่าคนบางคนก็เสียไปแล้ว บางคนก็แก่แล้วมองไม่เห็นเย็บผ้าไม่ได้แล้วนะคะตอนนี้ คัดไว้เด็กวัยรุ่นที่เก่งๆที่ไป ขายของที่อื่นได้ที่ในเมืองกรุงเทพที่ไหนได้นี่มีสิบสองคนสิบสี่คนนะคะผ้าทอของเรานี่ทำมาจากผ้าผ้าปัดค่ะผ้าปัดผ้าปัดมือมาเย็บปัดดอกเป็น ผ้าปัด ปัดดอกเป็นลายคิ้วหมาเนี่ยค่ะแล้วก็เป็นลาย ถนนค่ะ อันนี้เป็นเป็นลายดอกเป็นลายดอกกระเจี๊ยบค่ะเป็นภาษามุสลิมว่า ฮาปาเวะค่ะ อันนี้คืออันนี้คือเขาเรียกว่ามุสลิมเรียกว่าอากอกแก้นะคะ อาเกาะแกตกแต่งด้วยเสื้อผ้าเป็นของผู้หญิงนะคะ ของผู้ชายไม่ค่อยมีแบบนี้ค่ะ อาเกาะแกอืมกูศิลปะที่ตั้งแต่ปีสี่แปด ป้าเปก็ไปสี่แปดแล้ว ตากู ตากูแล้วก็เย็บผ้า เย็บผ้าแล้วก็เอาผ้ามาประกวดที่ศูนย์ศิลปาชีพเป็นสี่แปด แล้วก็ป้าเพก็ได้ ได้ที่หนึ่งเนาะได้ รับพระราชทานนะคะ ตอนนั้นป้าเพภูมิใจมากเลยค่ะ ป้าเพก็คิดว่าไม่รู้ว่าป้าเพจะได้เข้ามาส่วนนี้ เลยตอนนี้ก็กำลังขอบคุณพัฒนาชุมชนมากเลย จะไม่มีวันลืม
สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้ดำเนินโครงการสืบสาน รักษา ต่อยอด งานศิลปาชีพแม่ฮ่องสอน เพื่อให้การสนับสนุนส่งเสริมงานศิลปาชีพของจังหวัดแม่ฮ่องสอน และมีนโยบายในการเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านศิลปาชีพ สู่การพัฒนาคุณภาพชีวิต และมีเป้าหมายเพื่อขยายผลสู่ประชาชนในจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยดำเนินยุทธศาสตร์การพัฒนาส่งเสริม การบริหารจัดการ การประชาสัมพันธ์ และการตลาดเพื่อยกระดับการพัฒนา และออกแบบผลิตภัณฑ์ให้มีมาตรฐาน เผยแพร่ผลิตภัณฑ์ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย ส่งเสริมให้ราษฎรที่ยากจนมีอาชีพเสริมและรายได้เพิ่มขึ้น สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดแม่ฮ่องสอน